1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตมาถ่ายสวนของคุณโยมวิชุนะคุณแม่เสนอนะครับ เดินมาแค่นี้ก็ <laughs> เสียงเริ่มออกแรงแล้วนะครับ โยมมีลองกองนะครับลองกองลองแก้งนะครับ แต่นี้เป็นสวน ใกล้ๆบ้านนะครับมีอีกสวนหนึ่งนะครับ อีกสักครู่จะไปเก็บนะครับ เด้อ อยากเห็นต้นลองกองนะครับนี่ต้นมันนะครับแต่ลูกมันยังไม่เจอนะครับ <laughs> ทุเรียนมรณภาพแล้วนะครับเนี่ย
ตอยักษ์
โอ้
ตอโบราณ
สตอโบราณบอกครับนี่ต้นสตอนะครับ ต้นสตอนะครับเนี่ย
นี่ตอใต้
โอ้มันต้นคือต้นอะล่างอยู่นะครับเนาะ นี่นะครับต้นสตอนะครับ
ตอใต้ตอใต้
อยู่มานาน
พันธุ์ของภาคใต้
โอ้
อันนี้พันธุ์ภาคเหนือตอใต้ใต้เขาเรียกอะไรตอดาน ตอใต้ก็มีอยู่สองสายพันธุ์
นี่นะครับลองกองนะครับ ได้พญาเฮ่งเจียนะครับจะมาขึ้น
ไหนไหนไหน
นะครับ
เอากันนะ
เอาขึ้นมาอันเดียว
นะครับเก่งนะครับพระอาจารย์ท่านนะครับห้ามลื่นเด้อเนี่ยถ่ายวิดีโอทุก
เนี่ย
นี่นะครับพระอาจารย์พระครูจะตัดแล้วนะครับเนี่ย
อ้าว ช่องไหนเนี่ย
มันต้องปิดหัวออกสักสองลูกแล้ว
ต้องทำช่องก่อนบ่ โอ้ ลูกมันแน่นเลยนะครับ โยมบอกว่าถ้ามันหลุดจากพวงแล้วราคามันจะลดน้อยลงนะครับต้อง
อ้าว
<laughs> เก็บก็เก็บให้เป็นพวงนะครับ เด้อวันนี้พระอาจารย์พระครูนะครับฉลองก่อนเลยนะครับเนี่ย
โอ้
แป๊บ
เดียวก็ดมได้บ่นะถึงก็
เด้อ
เอาก็จะเป็นอย่างเนาะ
แป๊บอีกนะครับเนี่ย
ยังเสียเต็ม ง่ายเนี่ย
ผมทุกมีตัดทุกครั้งต้องมาลงมาตัดลงมาต้นตาย
นะครับ เครื่องนี้อาจจะถึงวัดบ้านเกาบอนะครับถึงจะได้ลงเฟซนะครับ
โอ้ย
เด้อนะครับ
แน่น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 หาช่องไม่ได้
ผมบอกพระอาจารย์แล้วว่าอย่าถอดรองเท้าอย่าเรียบร้อย
อย่านอบน้อมมัน
ไม่ต้องเรียบ ใส่รองเท้าขึ้นไป
เจ็บ
ยิ่งเป็นปุ่มเป็นอะไรด้วยเนาะ
เจ็บหมดแหละ
ไปนอบน้อมกับเขาไม่ได้
นะครับต้นนี้สูงนิดหนึ่งแต่ต้นเลยไปจะ
อ๋อมันมีเดี๋ยว
ต่ำอีกนิดนะครับ โอ้
ไปเอาป๋องเอาอะไรลงมา
เด้อนะครับนี่ ในชีวิตนี้ก็เพิ่งมีครั้งแรกในชีวิตนะครับมาเจอต้นลองกองนะครับนี่ และมีโอกาสได้ดูนะครับ ครูบาอาจารย์ตัดลองกองนะครับพระอาจารย์อธิเทพนะครับสวมวิญญาณเฮ่งเจียนะครับ
บอกเก็บง่ายด้วย
ปีนขึ้นไป
เก็บง่ายกว่า
นะครับ บอกว่าเก็บง่ายกว่าเงาะนะครับ
ย้ำย้ำ ต้องย้ำหน่อย
เก่งนะครับตัวเบานะครับ ขึ้นที่สูงได้สบายนะครับถ้ามีต้นสูงกว่านี้เราขึ้นได้นะครับ นี่แค่จิ๊บจิ๊บนะครับเนี่ย โอ้ย นะครับยังมีรออีกหลายต้นนะครับ
ได้ ครับมันบ่มีหมดต้น
ไม่หมดเตรียม
หมูต้นมีหมดยาได้ครับผมเสียมาแล้ว
นี่นะครับนี่
ต้นรวมนี่เสียมาแล้วครับ
ลูกมันจะติดกับก้านเลยนะครับติดสนิทเลยนะครับต้องแกะออกสักลูกสองลูกนะครับค่อยจะมีช่อง
โอ้ผมว่านะครับ
ให้ใช้กรรไกรตัดนะครับ ต้นนั้นหน่วยต่ำๆครับ
ก็ถือตะกร้าไว้นำบัดนี้
เอา ซื้อมาผมก็ลืมนะ
เอาหมูไปใส่เบิดหมู
เขาสิเมื่อเขาคือถ่ายอยู่รถผมจังได้ถามเอาผมคือว่าจิตัดลองกล่องตอน
โอ้ย เด้อนะครับ ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ1 2 3 4 5มาถ่ายลองกล้องนะครับเนี่ย
บ่มีที่เราไม่ใช่ที่เรา
เด้อนะครับลูกอยู่ต่ำๆนี้นะครับเนี่ย
ไปเลย
นะครับ
แจ้งใคร
<laughs> นี่นะครับลองกองนะครับต้นจริงเสียงจริงนะครับ พระอาจารย์พระครูเมดิกานุเพียรนะครับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับกับพระอาจารย์อธิเทพนะครับ ขึ้นไปตัดนะครับเพื่อไปถวายคณะสงฆ์แม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อนะครับตัดลงมาแล้วนะครับเนี่ย
ต้องรอหน่อย
นะครับ
มันบ่มีหมดคือเอา
โอ้มีแต่มีกระไดอีกแล้วนี่เนาะ นะครับนี่
มีบันไดแกงแกนด้วย
ลองกองนะครับ ลูกมันจะชิดกับกิ่งมันนะครับต้อง
แต่แบบนี้นี่ บ่ถอดรองเท้านี่ขึ้นยากแต่บ่ชินครับ
อุ้ยจับไม่ได้จับไม่ได้
ไม่มองจับเลยบ่ครับ
มันสิตัดแล้วมันบนนี่ที่เรามันต้องเหนียวมันสูงพอดี
โอ้ย
ต้องเหนียวกิ่งลงมามันยังตัดได้
เด้อนะครับ
จริงอ่ะแก
ไม่ง่ายนะครับเป็นชาวสวนที่ข้างๆกันนี่เป็นต้นสตอนะครับ เมื่อก่อนกับผมไม่คิดว่าจะเป็นต้นแบบนี้นะครับต้นสตอนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูง ถ้าที่บ้านคล้ายๆต้นอลางเลยนะครับ นี่นะครับอาจารย์พระครูนะครับโชว์ฝีมือชาวสวนเก่านะครับเนี่ย
เกือบ
นะครับโชว์ฝีมือชาวสวนนะครับ เด้อนะครับ
เกือบเป็นชาวสวน
เกือบเป็นชาวสวนนะครับเนี่ย
เป็นเอาเมื่อบ่
ครูบาอาจารย์อยู่บนรถแล้วนะครับฟ้าฝนก็เป็นใจนะครับ หลังจากฉันภัตตาหารอิ่มๆนะครับ เด้อ รถจะเป็นรถของผลไม้นะครับส่วนครูบาอาจารย์ก็ค่อยตีตั๋วรถนะครับเดินทางกลับไปเองนะครับ
โอ้ย
ใส่ตัวมัน
ตัวใครตัวมันนะครับส่งแต่ผลไม้กับวัดบ้านเก่าบอนะครับกับโชเฟอร์นะครับ
เพิ่นเอากระต่ายนี่ไปแล้วบ่ครับ
มันมีหลายแม่งพุ่นกับมีอีกครับหลายต้นอยู่เดีย
โอ้ที่แรกผมบอกว่าผมสองต้นบ่ก็อยากกินหลายต้นเดี๋ยวผมเลยตกใจ
บ่ตัดหาก่อนก็ได้มองนี่มองจังพุ่นจะไปเอาจริงพุ่นก็ได้ เด้อนะครับมีทั้งกล้วยทั้งทุกอย่างนะครับสวน
เรามาคิดดูแล้ว
คุณแม่เสนอนะคุณพ่อวิชุนะครับ
มันน่าจะ ดูแล้วมาเอาผลไม้ของโยม แล้วก็พระมาตัดด้วยอย่างนี้ ก็ต้องดูแลต้นให้โยมเขาหน่อย
<laughs> ดูแล
ปีหน้าค่อยว่าใหม่
ครั้งหน้าค่อยว่าใหม่เนาะ
ปีหน้าค่อยมารับพระ
<laughs> ปีหน้าค่อยมาเล่า <laughs> อาจารย์พระครูจะปล่อยพระไว้นะครับ
<laughs>
มันมีไม้ที่ต้องเผาถ่านนะครับ เผาถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่านพอแล้วค่อยจะให้กลับไปจำพรรษานะครับ โอ้บ่ทันหนูปีนี้
เหลือจะเหลือสองบ่
สองต้นสามต้นครับแม่นไปเบิดเลยนี่
โอ้ซ้ำนี่เป็นขิงไว้เลยครับ
นะครับเด้ออันนี้พูดเล่นเด้อไม่ให้จำพรรษาที่นี่นะครับ <laughs> มีต้นเงาะนะครับ ที่ตัดลงมานะครับ ที่โยมเขาจะทิ้งนะครับ <laughs> ตัดทิ้งนะครับ <laughs> ให้เผาถ่านนะครับ
เอ๊ะ
โอ้ถ้าทำได้นี่จะได้เยอะเลยนะครับ ถ้าทำได้จะเป็นประโยชน์มากเลยนะแต่มันไกลนะครับ กว่าจะเอารถมาบรรทุกถึงวัดบ้านเก่าบ่อห่วยบ่แม่นสอบละร้อยกว่าบ่ครับทานซุมื้อนี้
น่าที่ถึง
คุณนะครับ ต้นเงาะนี่ถือเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับ ถ้าทำได้นะครับ
ผมเนี่ยครับอาจารย์
เอาเมื่อกับเมื่อ
เมื่อบ่ได้เมื่อบ่ได้เพราะว่า
โอ้
กุญแจรถอยู่พี่
ฮะ
กุญแจพานรถอยู่พี่
ไม่สตาร์ทรถครับ
บ่แม่นกุญแจออกเดินทาง
โอ้
กุญแจรถต่างหาก
ผมเนี่ยผมเนี่ยอยู่ที่สูงนะ
เมื่อกับเมื่อ
<laughs> เด้อนะครับ โยมเขาอยากให้มาตัดมันมีสองสวนนะครับ ตรงนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ ใกล้ๆกับสวนธรรมสำราญลมนะครับ ตรงที่พระอาจารย์มหาเชาฐานรโตอยู่นะครับฝุ่นหน่วยต่ำๆโอ้
ขนาด
นะครับ
แยกหน่อยนึงมันคือเหี่ยเบิดบ่เนี่ยครับ
<laughs> ยังว่าสิบ่เฮียอยู่เตีย
ครับ
เด้อนะครับ มันมีปัญหานะครับ ถ้าขายเป็นพวงได้นี่มันจะเป็นราคานะครับ แต่ว่ามันตัดยากนะครับ เฉพาะจะเอากรรไกรเข้าไปนี่ก็เป็นเรื่องยากแล้วนะครับนี่เด้อนะครับ มันผ่านช่วงเพลไปแล้วนะครับ คงจะไม่ได้ฉันให้แล้วนะครับ เอาเพิ่นคือนั่งรถไปพุ่นเหรออย่าบอกด้วยว่าเป็นรัดเฮ้าพุ่น
เลี้ยว เลี้ยว
เด้อนะครับ โอ้ยเสียงฟ้าก็เต็มที่เลยนะครับฝนดีฟ้าดีนะครับ ทางจันทบุรีนะครับ แต่ไม่ได้ทำนานะครับทำสวนนะครับอุ่นกำลังเสียงไฟรถแมบแมบมา
เสียดายมันหล่น
โอ้ยอธิเทพ
งามบ่น่าดิ
ยกกระเซ้ามาพี่มาอันตัวมันสูงนะไว้เอาไว้หันซะไว้เพิ่นซะเอาเฮาแต่หน่วยมันเอาได้นี่ได้ง่ายอยู่ดอก
บ่แม่นก็นี่อยู่ครับรอตะกร้าอยู่
เอาตะกร้าอยู่บ่
ครับรอเปลี่ยนตะกร้าซื้อเด้
โอ้ โนเปลี่ยนตะกร้า
เลยตัดขาด
โอ้ยเพิ่งกระจอดพูดแล้วนั่น
ครับ
นะครับรวมก็ลังบุกป่าฝ่าดงมาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าไอ้เทพหนักมันก็ตรงนี่นะก็เลยมาตัดทางล่างขาด
มาหันกลับไปใส่รถก่อนไปเทียบบอกหมูมายกซอยนี่เด้อ
บ่ใส่พี่ใส่
ใส่รถใส่รถใส่รถ
ซาเล้ง
มานี่ผมว่าใจเลย
ถ้าลูกต่ำๆอย่างนี้ในหน้าตัดนะครับ แต่ลูกสูงๆนะครับ นี่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่มันฝนตกมันจะลื่นนะครับ เดี๋ยวเอาขอหยุดการถ่าย